สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านสุผู้สุคนเนาะเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมาสวนเรา เอาปุ๋ยมา สะใส่ดินเนาะครับเนาะมาใหญ่ใส่ดิน เตรียมพื้นที่ปลูกผักปลูก มะข้าวโพดปลูกหญ้าประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอามาสองรถพอแล้วก็สิใส่ทางนี้เนาะเอาจากนี่แหละไปใส่ทางพุ่นน้ำเนาะ มองนี้ว่าจะปลูกบักพริก ใส่ปุ๋ยหลายๆโหลดมันจะงามใส่ทีเดียวจบเลยพี่น้องเอ้ยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะไปไปลุยกันต่อพี่น้องบาดนี้ เอามาไอ้สองตักพ่อพี่น้องเลย ส่วนทางนี้เนาะผมก็ที่เอาจากทางนี้แหละมาใส่ทางนี้วานวานวานแล้วก็ สิให้เบาวันเพิ่นมาไถตีดินให้มันผสมกันไปเลยประมาณนี้แหละพี่น้อง มาที่นี่ผมว่าจะต่อน้ำไปมาใส่ถังน้ำไว้เนาะไว้แต่หดพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันบ่ค่อยตกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องไอ้หดน้ำทุกมื้อทุกมื้อเนาะ ถ้าปลูกแล้วบ่หดน้ำมันก็บ่งามแล้วพี่น้องเพราะว่าพืชผักนี่มันต้องการน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องไปไปลุยผมจะต่อน้ำมาใส่ถังข้างหน้านี่เนาะครับเนาะ นี่ถังนี่พี่น้อง ถังใหญ่ๆนี่ พุ่นละมองตัวก็อยู่มองไอ้ปั้นไอ้ขี้หมูมองเตาอบมองถังอบขี้หมูใหญ่ๆพุ่นละพี่น้องไปไปลุยกันเนาะครับเนาะ ไอ้ก่อนจะใส่ถังผมว่าจะหดน้ำกระเทียมก่อนพี่น้องหดมันเปียกๆไปเลย เพราะว่ากระเทียมเนี่ยมันมักไอ้ความชุ่มชื้นเนี่ยแห้งแล้งหลายมันก็บ่งามเนาะ นี่กระเทียมกำลังงามพี่น้องเลย ได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นล่ะพี่น้องปีนี้กระเทียมปีหน้าเฮามา แก้ไขใหม่เนาะครับเนาะ มันก็ต้องลองผิดลองถูกพี่น้อง สำหรับปลูกกระเทียมเนาะ นี่พี่น้อง ผมจะหดน้ำก่อนเนาะครับเนาะมื้อนี้ มันไอ้ไหลบ่แห้งพี่น้องมันบ่ทันใจก็เลยใส่ถังใหญ่ไปเลยเนาะ พอมันเต็มถังแล้วค่อยเอาใส่บัวมาหดเอาดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไอ้สะขี้หมูนี่ นี่ขี้หมูเด้อพี่น้องเด้อขี้หมูอบแห้งอย่างดีเลยเป็นปุ๋ยแบบว่าสุดยอดเลยล่ะพี่น้องนี่ ผมก็จะเอาพั่วมาไอ้สะสะให้มันทั่วแปลงเนาะ ข้างหน้าเฮาเนี่ยพี่น้องไปไปลุยกันต่อพี่น้องบัดนี้ สะปุ๋ยแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ส่วนทางผลเอาไว้ที่หลังนะครับเนาะ ใส่กระเทียมพร้อมพี่น้องเลยบ่งามกระตายพี่น้องใส่หลายปานนี่ นี่เนาะครับเนาะกระเทียมผม ถ้าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะครับเนาะเอาไปเจอกันในคลิปต่อไปคือเอาพี่น้องเลย ติดตามเบิ่งว่าผมจะพาพี่น้องเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะครับเนาะของชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้นี่แหละปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พุละบาทที่นี่เอาไปเจอกันตอนปลูกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวส่วนกระเทียมผมจะอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะเนาะครับเนาะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปพี่น้องบาทที่นี่สวัสดีครับ